สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าชิโรนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวาดภาพกันค่ะแบบคร่าวๆกันนะคะ วิธีวาดแล้วก็เตรียมแบบนี้มานะคะ เป็นปากกาเมจิกนะคะ อันนี้เราจะวาดไม่ได้ยากเกินไปนะคะ อย่างแรกเราจะมาวาด ตุ๊กแกยิ้มนะคะ ก็จะมีลักษณะมันก็จะทำประมาณแร่ นี้นะคะ ก็จะมี ลักษณะการยิ้มอย่างนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ วาดหัวตุ๊กแก วาดโตๆเลยนะคะ จะน่ารักแต่ตรงปลายไม่ต้องแหลมมากนะคะ ต่อไปให้วาดลูกตาชิดตรงขอบวาดวงกลมสองวงที่เป็นครึ่งวงกลมติดอยู่ตรงนี้นะคะ ระบายทุกอย่างยกเว้นวงกลมค่ะ จะออกตาแบ๊วๆแบบนี้เลยนะคะ วาดอีกจุดค่ะ ไม่จำเป็นต้องวาดให้เหมือนกันนะก็ได้นะคะ แต่ว่าวงกลมนะคะจะต้องอยู่ห่างกัน แบบนี้เลยค่ะ จะได้รูปร่างแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็วาดปากมันเพิ่มเข้าไปค่ะ และเริ่มติดตรงนี้ค่ะ วาดตรงนี้ออกมานิดหน่อยนะคะ เป็นขีดแล้วค่อยๆวาดเส้นตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะวาดตรงนี้อีกตรงค่ะ เป็นแขนของตุ๊กแก ลักษณะของตุ๊กแกยิ้มนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กแกที่จะออกสีเหลืองๆส้มๆนะคะ บางตัวก็สีเข้มบางตัวก็ไม่นะคะ และเป็นลักษณะที่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วมันก็จะชอบทำท่ายิ้มด้วยค่ะ ลักษณะ ตัวเขาก็ พองๆแบบนี้เลยนะคะ วาดตรงนี้เพิ่มอีกค่ะ เป็นขาของตุ๊กแกยิ้มนะคะ นี้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำแบบนี้เลยนะคะ และวาดหางแบบนี้ค่ะ หางอาจจะวาดเป็นลักษณะยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ตุ๊กแกยิ้มแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ เพราะเราจะวาดลักษณะของลายตุ๊กแกด้วยค่ะ ลายตุ๊กแกยิ้มนะคะ ก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ วาดหยักๆสามมุมแบบนี้ ก็จะได้ลายตุ๊กแกแล้ว และบางทีเราอาจจะวาดอันนี้สั้นและอันนี้ยาวเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เอียงนิด แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลายที่สวยงามนะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นลายของตุ๊กแกยิ้มนะคะ บางทีก็วาด2อัน บางทีก็วาด3อัน ลายแบบแตกต่างกันนะคะ จะน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ลงสีนะคะ แล้วก็จะใช้ เป็นสีเหลืองละกันค่ะ เพิ่มความสว่างให้กับตุ๊กแกยิ้มนะของเรานะคะ อย่างแรกละเลงไปแบบนี้เลยค่ะ เวลาระบายสีนะคะ เราควรระบาย ให้อยู่ในกรอบนะคะ และอยู่แค่ตัวของตุ๊กแกส่วนจุดๆนะคะ ที่เราจะต้องใช้จุดสีเข้มนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราบังเอิญ ระบายสีอ่อนไปจังกับจุดนะคะ จะมีสีเข้มที่ทับได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นรูปที่น่ารักมานะคะ แบบนี้เลยค่ะ วิธีระบายตุ๊กแกยิ้มนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ระบายไปเลยนะคะ แต่ยกเว้นจุดที่เราวาดเอาไว้นั่นเองค่ะ ปากกาเมจิกส่วนกรอบนอกจะเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไประบายโดนสีดำมากๆ ไม่งั้นมันจะออกมาเป็นสีทึมแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเราก็ระบายไปไม่ต้องจางสีดำมากๆนะคะ มันจะออกเป็นสีเหลืองอย่างธรรมชาติ แล้วก็เป็นสีเหลืองที่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่จะเป็นตัวนะคะเหลือแต่ตรงขาสองข้างข้างล่างนะคะ บางทีเราก็เว้นจุดไว้ทำสีดำเพิ่มก็ได้นะคะ หรือบางทีก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นรูปที่น่ารักมากเลยนะคะ แล้วหนูจะเลือกสีที่สว่างคู่กับสี เหลืองนะก็จะเป็นสีชมพูแล้วกันค่ะ เป็นสีที่ตัดกันแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ หรือท่านผู้ชมอาจจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีของตัวอาจจะเป็นสีที่อ่อนกว่าสีของลายจุดค่ะ เพราะมันจะเป็นสีที่สวยงามแล้วก็หากพลาดก็สามารถแก้ได้ค่ะ แล้วตรงปากนะคะ เราก็จะระบายเป็นสีแดง สามารถเติมรายละเอียดนิดหน่อยก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากให้มันมีสีสันมากขึ้น อาจจะใช้สีอย่างสีฟ้าปนกับสีเหลือง ทำเป็นลายจุดเพิ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่คือข้อดีของ พื้นที่เป็นสี เหลืองค่ะ เพราะว่าเป็นสีอ่อนแล้วก็สามารถตัดกับสีต่างๆได้เป็นสีที่งดงามนะคะ สามารถเติมตรงที่ว่างได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สวยค่ะ แบบนี้ค่ะก็จะได้ตุ๊กแกยิ้มแล้วนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะวาดเป็นซาลาแมนเดอร์ค่ะ หรือเราอาจจะเรียก ว่า หมาน้ำนะคะ ซาลาแมนเดอร์นะคะ เขาก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ค่ะ แต่ เราจะต้องใช้ตรงที่วาดหงอนนะคะ อาจจะต้องใช้เป็นสีแดงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ วาดหน้าโตๆเป็นแบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็วาดแขนน้อยๆแบบนี้ค่ะ ท้องอ้วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วาด ขาของเขาค่ะ แล้วก็วาดหางแบบนี้เลยนะคะ ส่วนซาลาแมนเดอร์นะคะ หางเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ วาดเป็นแบบนี้เลย เติม เส้นตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดจะเป็นหงอนของเขาอาจจะต้องใช้สีแดงวาดค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นขนๆนะ จะเป็นแบบนี้3อัน แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็วาดลูกตาโกโตโตนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็วาดเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี้นะคะสลาแมนเดอร์จะไม่ค่อยมีสีค่ะ จะมีแค่สีขาวนะคะ แต่ถ้าเกิดอยากให้มีสีสันมากขึ้นนะคะ ก็สามารถระบายสีลงไปได้นะคะ จะใช้เป็นสีฟ้าตรงหางค่ะ เพราะว่ามันจะเข้ากับสีขาว อาจจะแต้มๆได้นะคะ เป็นสีสวยงาม นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ ตัวซาลาแมนเดอร์ก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะ ซาลาแมนเดอร์นะคะ เวลาเขาจะเลี้ยงไว้ในตู้กระจกนะคะ มันจะชอบเอาหน้ามาแปะกับกระจกก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อที่ปลากัดกันค่ะ ปลากัดเป็นปลาที่จะมีความซับซ้อนมากเลยนะคะ เพราะเป็นปลาที่สวยมากและสีจะต้องปนกันด้วยค่ะ ปลากัดก็ใช้เป็นสีดำตรงนี้นิดหน่อยนะคะ จะวาดลักษณะ แบบนี้ค่ะ เป็นโค้งนะคะ และก็วาดเป็นแบบนี้ค่ะ วาด แบบนี้ เติมตาเข้าไปนะคะ ปลากัดตรงนี้จะต้องดูให้แม่นชัดนะคะ เพราะว่า มันเป็นลักษณะที่มีรายละเอียดเยอะมากเลยค่ะ หางของเขาก็เหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ใช้อยากเพิ่มนิดนึงค่ะ ทำแบบนี้ซ้ำซ้อนกันไปนะคะ มันจะเหมือนกับผิวบนผิวน้ำนะคะ นี่ค่ะปลากัด ก็ไม่ยากมากเลยนะคะ เราก็จะวาดต่อกัน ด้วยสีค่ะ ซึ่งปลากัดนะคะก็จะไม่ยากอย่างที่ทุกคนคิดค่ะ เราก็จะวาดประมาณนี้ค่ะ ใช้สีแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่สีฟ้าก่อนนะคะ ทุกสีจะต้องเหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นสีที่สวยมากเลยนะคะ ต่อไปต่อที่สีชมพูค่ะ พยายามให้เท่ากันนะคะ ตรงนี้ตรงตัวอาจจะไม่เป็นไรนะคะ แต่ตรงอื่นจะต้องทำให้ประมาณนี้ค่ะ ให้เหมือนกันนะคะ หางของเขานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสีจะยาวเกินไปนะคะ สามารถระบายได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าสีของตรงครีบนะคะ ก็ไม่สามารถทำให้ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ตรงหางก็จะเป็นสีสุดท้ายเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนตรงหน้าของเขานะคะ ก็เอาเป็นสีที่ ไม่ได้แจ่มมากนะคะ เป็นสีอ่อนๆนะคะ อย่างสีเหลืองค่ะ เข้ากับสีฟ้าได้ดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ปลากัดของเราก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ทั้งตุ๊กแกยิ้ม ซาลาแมนเดอร์ แล้วก็ปลากัดนะคะ ที่เราได้สอนทุกคนวาดในวันนี้นะคะ ตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย